กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้เราไม่ได้อยู่ใน game นะครับผมวันนี้เราอยู่ในหน้า Discord ของ game Demon Slayer Project นะครับผมซึ่ง game นี้เนี่ย จะถูกปล่อยมาในไม่ช้านี้นะครับผมเลยมาทำ spoil นะครับว่ามีอะไรอยู่ใน game บ้างก็เป็น sneakpeak นะครับผมโอเค อันนี้เป็น Demon Slayer นะครับผมอาจจะไม่รู้อะไรมากนะสำหรับ Demon Slayer เพราะผมดูแค่อนิเมะนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยครับผมก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมขอบคุณ fan art จาก Black Forest กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากส่ง fan art นะครับผมสามารถส่งได้ที่ Discord ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับผมโอเค ไปเริ่มกันเลยก่อนอื่นแล้วนี่ต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับผมว่ามันน่าจะไม่ค่อยเยอะนะครับมันน่าจะนี่ไก่มันก็เยอะอยู่นะถือว่าไม่นี่อ่ะสละ โอเคมาดู sneakpeak นะครับผมอันแรกนี่น่าจะเป็นกระบวน ท่าที่2นะครับผมรอมันโหลดแป๊บนึงนี่ท่าฟันก็มีนะฮะนี่จะเป็นท่ากระบวนท่าที่2ป่ะถ้าผิดประการใดผมจะ ใส่ชื่อเอาไว้ให้นะครับผม น่าจะเป็นกระบวนท่าที่2กังหันลม <laughs> กังหันน้ำนะครับผมก็ถือว่าทำได้สวยนะครับผมถูกใจโจเลยนะ โอ้สายฟ้าครับผม ผมเป็นคนที่ชอบปานอัศนีมากเลยนะฮะชอบปานอัศนีมากกว่า วารีนะครับผม ผมไม่เคยเห็นท่านี้เลย ในอนิเมะเนี่ยผมดูถึงแค่อนิเมะนะครับผมดูถึงแค่อนิเมะผมไม่ได้อ่านมังงะต่อนะฮะที่จะไปยืมเพื่อนนั่นแหละแต่ว่าไม่ติดโควิดก่อนนะครับ นี่เป็นท่ากระบวนท่าอะไรไม่รู้นะครับของเซนอิสึนะ ที่ผมเห็นในอนิเมะก็จะมีแค่2ท่าก็คือรูปแบบที่1ใช่ไหมที่มันจะแยกมา2อันน่ะหรือว่าที่ผมเคยได้ยินข่าวมาว่ามันมี3อย่างใช่ไหมกระบวนท่าที่1แยกเป็น3อย่างอ่ะ อาจจะใช่นะฮะอาจจะใช่ โอเคอุ้ยอัน นี้อะไรเนี่ย ทุกคนดูดิ หูปลา สัตว์ป่าเหรอแต่ผมไม่เคยเห็นในอนิเมะนะ เขาน่าจะทำมาเป็นแบบเหมือนพูดตอนตลกตลกนะ นะ เท่ดี อันนี้จะเป็นดาบนะครับดาบของนักล่าอสูรนะครับผม นี่เป็น demon นะครับผม เขาลงรายละเอียดยัน demon เนี่ยทุกคน demon นี่เท่นะครับอันนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่มีตาบนมือนะครับผมส่วนตัวนี้เป็นลูกสำหรับลูกบอลนะฮะลูกบอลก็อยู่ตรงนี้เด้อโอเคสำหรับ3ตัวนี้กูไม่รู้นะครับ ผมเคยเห็นแค่2ตัวนี้หรือว่ามันเคยอยู่ในเมะ3ตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้ข้อมูลก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเด้อ โอ้ยดาบสีขาวครับผม ดาบสีขาว ตัดลายทองนี่เขาเท่มากเลยนะตัดลายทองเหรอขาวลายทองน่าจะเป็นเหมือนของเซนอิสึป่ะถ้าจำไม่ผิดนี่อ่ะทุกคนว่าแม่งเหมือนป่ะ เดี๋ยวผมดูรูปให้เนี่ย ถ้ามันมีสายฟ้าตรงกลางอะ เดี๋ยวนะ มันมีรูปไหนที่มันแบบ เป๊ะบ้างวะ มันมี ดาบเหมือนคาตานะหรือเป็นสีขาวตัดทองอะทุกคน เรามาดูที่ Discord เนี่ยมันจะเป็นแต่มันไม่มีสีฟ้าเอ้ยมันไม่มีสีฟ้ามันไม่มีสีเหลืองตัดแบบมันสายฟ้าแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นของเซนอิสึเลยนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมไม่รู้ข้อมูลจริงๆนะฮะเป็นตัวอะไรนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในอนิเมะนะฮะ โอ้ท่าอะไรครับเนี่ย อาจจะเป็นกระบวนท่าที่อะไรวะ อันนี้ผมไม่รู้ครับ น่าจะเป็นกระบวนท่าที่1ป่ะไม่รู้ดิ น่าจะไม่ใช่นะ โอเคเดี๋ยวผมเขียนชื่อไว้ให้นะครับ โอ้อันนี้เป็นดาบของชิโนบุครับเขาทำโมเดลสวยมากเลยครับผมลงรายละเอียดมากเป็นดาบที่มีพิษอยู่ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นดาบของชิโนบุชิโนบุปะวะใช่แหละโอ้มาถึงเมืองกันบ้างครับผมสำหรับเมืองนี้ เป็นเมืองแนวญี่ปุ่นนะครับถือว่าผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะ โอ้อันนี้จะเป็นโตเกียวนะฮะโตเกียวที่พระเอกได้เจออะไรวะเขาชื่ออะไรอะ มูซันปะมูซันครั้งแรกอะครับ นี่น่าจะเป็นโตเกียวนะฮะโอ้สายฟ้าครับอัศนีเปรี้ยง โอ้ ทุกคนครับรอเลยนะฮะถือว่าผมรอเลยนะครับสำหรับ game นี้เนี่ยสุดเจ๋งนะฮะ ปานสายฟ้าคุณจะเรียกว่าสายฟ้าหรืออัศนีวะเนี่ยก็เหมือนกันอะ ดูเวลาพุ่งไปเนี่ยมันจะมีเหมือนมังกรนะทุกคนดูดิพรึบ ดูอีกครั้งหนึ่งพรึบ อีกสักครั้งปรึ้งเป็นไง เหมือนสายฟ้าไปแบบมังกรอะอย่างเท่เลยมาดูที่เขาของอสูรนะฮะ นี่จะมีกี่แบบเนี่ย1 2 3 4 5 6มี6แบบเลยนะฮะสำหรับเขาที่เขาทำมา6แบบเลยนะครับผมอาจจะเป็นแบบ วิชาเลือดอสูรหลายหลายอันอยู่เนาะ นี่เป็นทักษะการฟันครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนจะมี2ดาบว่ะ เป็นดาบของไอ้นี่ปะหมูป่าปะแต่ว่ามันต้องเอาหินมาเคาะไม่ใช่เหรอทำไมอันนี้มันไม่มีรอยร้าวอ่ะใช่ปะมันไม่มีรอยร้าวใช่ปะอันนี้ไม่มีรอยร้าวทุกคน เยส เขาอาจจะให้เราเห็นว่ากระบวนท่าไฟมันเป็นยังไงก็ได้นะครับผม นี่คือการซูมเขาใกล้ๆนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาของวิชาเลือดอสูรตนใดนะครับผม โอ้อันนี้เป็นกองครับอันนี้เป็นกองผมรู้อันนี้เป็นกองครับเป็นวิชาเลือดอสูรที่โกงนะถือว่าโกงนะอันอนิเมะเนี่ยโกงนะ ใช้ได้อยู่สำหรับตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่มีอะไรวะเขาเรียกอะไรอะตาบนมืออะตาบนมือที่แม่งตาบอดอะ โอ้ตัวนี้เป็นตัวยันครับผมเดี๋ยวนะตัวยันขอคิดก่อน อาจจะอยู่มันอาจจะมาพร้อมกับ อ๋อตัวยันนี้เหรอ อาจจะยันที่แปะหัวพระเอกป่าวะ ที่มันได้เห็นแบบลูกศรอะใช่ปะ โอ้ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะครับผม หลังจากอสูรนะครับมาถึง กระบวนท่านะฮะ ของอะไรวะปราณวารีนะฮะ ผมจะเขียนอะไรวะเขียนชื่อกระบวนท่าไว้ให้นะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นกระบวนท่าอะไรนะจ๊ะเพราะว่าผมกูลืมนะครับอันต่อมานะครับผมอันนี้เป็นเข่าอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีเหมือน เขาเรียกว่าอะไร กลมๆบนหัว กลมๆบนหัวนี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นของใครอีกแล้วนะฮะโอ้ สุดยอดทุกคนครับหินใน game นี้แม่งเสมือนจริงมากอะ ว่าปะเหมือนจริงๆ โคตรเหมือนอะโคตรเหมือนของจริงอะทุกคนเพราะว่าเป็นหินที่โคตรสวยเลยนะ อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นที่ฝึกนะครับผมเขาอาจจะยังทำไม่เสร็จนะครับผมเพราะรอบๆนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ นี่อาจจะเป็นที่ฝึกเข้าหน่วยไม่ใช่หน่วย เป็นนักล่าอสูรนะครับผมก็จะมาฝึกมาตีหินให้แตกนะครับ อันนี้จะเป็นทันจิโร่กับคุณ ชื่ออะไรอ่ะ ยูโรโกดะ อาจจะเป็น quest ของ game นี้ก็ได้นะฮะผมใครจะไปรู้เหรอ อาจจะเป็น quest ของ game นี้นะฮะสองคนนี้หรือว่ามันจะพาเราไป เป็นหน่วยไม่ใช่หน่วยเป็นอะไรกันหน่วยวะก็ติด Black Clover เกินไปแล้ว อาจจะพาเราไปเป็นนักล่าอสูรก็ได้นะฮะ มาอีกอันนึงนี่จะเป็นเหมือนจะเป็นโมเดลปะอันนี้ผมไม่รู้นะครับเป็นหมวกของปานสปานะครับ โอ้เป็นดาบที่เท่มากทุกคนดู ว้าว ดาบโคตรเท่อะเขาทำโมเดลนี่คือแบบ ดาบสวยมากเลยสวยสวยจริงๆอ่ะ แบบสวยมาก โว้นี่จะเป็นเมืองเขาก็ทำสวยนะเขาลงรายละเอียดมากเลยนะเป็นปงเป็นป้ายพวกโคมไฟเนี่ย โมเดลสวยมากครับผม ตัวผมชอบนะ มาดูวิดีโอกันมากฮะมันจะเป็นเหมือนปานไฟปะ ดู ปึ๊บ ปึ๊บเหมือนการสะบัดดาบเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยจะมีพวกไฟขึ้นมานะแบบนี้ ผมไม่รู้ว่ามันจะแหลกหรือเปล่านะแต่ผมว่ามันน่าจะแหลกอยู่แหละน่าจะแหลกอยู่ นะพวก Demon Slayer เนี่ย มันอาจจะทำให้เราแต่ละ game เนี่ยมันก็แหลกจังใช่ไหม นะ หวังว่า game นี้จะไม่แหลกมากนะครับผมก็แหลกได้ก็แหลกน้อยๆหน่อยนะฮะ นี่ฮะเป็นทันจิโร่ครับรูปเดิมฮะ กับอาจารย์ของเขารูปเดิมกับรูปนี้เนาะนี่ใช่ โอ้เป็นอะไรเนี่ยลองเปิดเสียงดิ โอ้โหเพลง อะไรอะเมื่อกี้เขาทำอะไรอะ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ มันจะเป็นกระบวนท่าปะหรือว่าการฟันอย่างเดียว ไหน อีกสักครั้งไป อึ๊บ ปึ๊บ โหย อาจจะต่อจากที่แล้วนะฮะ อาจจะเป็นการฟันอย่างเดียวแล้วก็ผสมผสานเข้ากับอันนี้นะฮะ ผมว่าไม่น่าจะใช่กระบวนท่านะครับผม โอ้ เย็ด ทุกคน แม่งอย่างสวยอะมีซูชิด้วย ภาพสวยมากนะทุกคนนะ โอ้โห นี่จะเป็นร้านค้านะฮะ โตเกียวนะฮะ ขนาดยังทำไม่เสร็จนะครับผม สวยมากนะฮะ เย็ด ลงรายละเอียด ว้าว โอเค ตัวนี้เนี่ยเป็น monster ป่ะครับ หรือว่าเป็นบอสนะฮะ มันชื่อลุยหรือริววะผมลืม อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้ได้นะครับผม ใช้ได้ออกจากมือฮะ เหมือนแมงมุมอะครับ ปิ้วๆนะ ตัวนี้ครับผม อันนี้จะเป็นมุซันนะฮะ ที่เจอกันที่โตเกียวนะครับผม ผมว่ามัน น่าจะมีนะฮะ น่าจะมีอยู่ใน game แน่นอน เพราะว่าในเมืองนี้เนี่ย เมืองหลักอาจจะเป็นโตเกียวก็ได้นะครับผม โอ้ อันนี้เป็นสำหรับ ปราณดาบของปราณไฟนะฮะ ดาบปราณเพลิงนะ ไม่ใช่ปราณไฟนะ ปราณเพลิง ผมจะเรียกให้ดีนะฮะ นี่เป็นดาบของปราณเพลิงนะครับผม แต่ว่านี่น่าจะเป็นอันเนี้ยดาบสีแดงๆทุ่นๆเนี่ย น่าจะเป็นแบบดาบตอนเริ่ม game เหมือน Demon Block Slayer น่าจะใช่นะครับ แต่ว่าเขาทำสวยนะครับ ผมชมเลยว่าเขาทำสวยมาก อันนี้ครับผม อันนี้เป็น skill ของด้ายนะฮะ skill ของด้ายคือลูกบอลอะไรวะ ใช่ป่าวะ ที่มันขังพระเอกแล้วพระเอกปล่อยเลือดอสูรโอ้สำหรับอันนี้ฮะ โอ้โห ไม่เคยเห็นในอนิเมะเลยนะ ผมสาบานว่าผมไม่เคยเห็นในอนิเมะ หรือว่ามันมีวะ อ่ะ อันนี้น่าจะอยู่ในมังงะนะครับผม เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ปลานะครับผม อาจจะเป็นวิชาเลือดอสูรนะฮะ เพราะว่าผมเห็น พระจันทร์ อาจจะเป็นของพวกข้างขึ้นข้างแรมอะไรพวกเนี้ย น่าจะใช่นะครับผม สำหรับใครรู้ข้อมูลเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะฮะผม นี่มีหลายอันเลย เนี่ยมันเป็นเหมือนพระจันทร์นะทุกคน มันเหมือนครึ่งเสี้ยวอะ น่าใช่นะ ผมว่าเป็นของพวกวิชาเลือดอสูรนั่นแหละ โห ว่าโดนทีนึงน่าจะตายนะฮะทำโมเดล ผมชอบพวกออร่ามากเลย พวกสว่างสว่างเนี่ยมันทำให้สวยมากเลยฮะ น่าโอ้โห โอ้โห รักเลย รักเลยอะอันนี้อะไรอะเหมือนจะเป็นด้ายปะ น่าจะเป็นด้ายนะทุกคน เป็นด้ายอะเหมือนเป็นด้ายอะเป็นด้ายของลุยอะนี่ใช่ใช่จริงด้วยใช่ โห มันเป็นการมัดนะฮะ เป็นการมัด สามารถมัดคู่ต่อสู้ได้เหรอ อุ้ย ถือว่า skill ด้ายนี่โกงมากเลยนะ นี่ก็จะมีลูกบอลอยู่ข้างหลังด้วยนะครับผม โห โห สำหรับใครที่อยากใช้ได้นะครับผม ถือว่าสุดจริงแบบนี้นะฮะ มีอะไรอีกไหมเนี่ย ถือว่าเยอะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โห skill ได้ของ game นี้มันเยอะจริงนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น skill ได้นะฮะอันนี้ก็ลูกบอลได้นะครับ โอ้โหสุดจริงครับผมอันนี้เป็นของ ได้อีกแหละนะฮะ เรามาดู spoil กันครับ อะไรทุกคน มันเป็น spoil ด้วย ตอนอยู่หน้าประมาณ180เป็น spoil อ่ะเขาบอกว่า เอาแค่นี้พอถ้ามากกว่านี้จะเป็นเหมือน spoil นะฮะผมไม่รู้นะฮะอาจจะอยู่ในมังงะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ดูมังงะไงผมเลยไม่รู้ว่ามันมาจาก วิชาเลือดอสูรตนใดนะครับผมนี่ก็เป็นเมืองโตเกียวอีกอันหนึ่งนะครับผมเขาถ่ายมาได้หลายๆที่เลยนะฮะเป็นเมืองโตเกียวเด้อโอ้ ผมตกใจครับผมเป็นบอสนะฮะเป็นบอสของ game นี้เลยนะฮะอาจจะเป็นบอสนะครับผมหรือว่าเป็น monster ผมว่าน่าจะเป็นบอสนะฮะเพราะว่าอันนี้น่าจะอยู่ตอนที่1หรือว่าตอนที่2วะเพราะว่าอันนี้ผมดูในมังงะไง น่าจะอยู่ตอนที่2นะครับผม สำหรับวันนี้ที่พระเอกไปปราบเด้อ นี่เขาก็ถ่ายรูปมาให้อีกแล้วนะครับผมสำหรับเมืองโตเกียวนะฮะ เมืองโตเกียวเขานี่ทำสวยจริงเลยนะฮะ นี่เป็นร้านขายผักนะฮะประมาณนี้ อู้นี่ปานวาลีครับผมเป็นปานวาลีเนี่ยมาดูดิปรึบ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  มันแตกต่างจากอันที่2เลยวะ อันนี้ผมดูไม่ออกมันเป็นกระบวนท่าอะไรนะฮะ นะจ๊ะ โอเคมาดูนี่ต่อ โอ้โห โอ้โห ทุกคน มันเท่สัตว์ มันเท่สัตว์เลย เท่โพดปึ๊บปึ๊บ ทุกคนเห็นปะเหมือนมันมีหัวมังกรอะใช่ปะ ถ้าผมเห็นไม่ผิดเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยมันเหมือนหัวแมวหรือหัวมังกรวะน่าจะเป็นหัวมังกรนะอันนี้จะเป็นเหมือนท่ากระโดดนะครับผมท่ากระโดดท่าฟันประมาณนี้ปะฮึบท่าฟันเขานี่จะมีเอ้ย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 ทุกคน ดูดาบ ดาบมันมีดาบของไอ้นี่นี่ว่าเห็นป่ะมันมีรอยแตกอ่ะน่าจะเป็นดาบของปานสัตว์ป่านะครับผมถ้าวิ่งเขาเท่นะถ้ากระโดดด้วยถ้าลงนี่จะมีออร่านะมีออร่าการลงอันนี้จะเป็นเข่าครับเพิ่มมาจากอันที่แล้วประมาณ2อันนะตอนที่แล้วมันมี6อันตอนนี้มี8อันแล้วนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 8อันครับผมถูกต้องอันนี้จะเป็นเหมือนอะไรอ่ะเข่าอันนี้อีกแล้วเข่านี้ผมไม่รู้จริงนะเป็นของใครนะฝากทุกคนใครรู้นะฮะช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับใครที่อ่านมังงะมาหรือว่ามันอยู่ในแอนิเมะครับผมอาจจะจำไม่ได้นะครับเพราะผมอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้ อันนี้จะเป็น skill ของปานเพลิงนะฮะสำหรับปานเพลิงนี่ผมไม่รู้จริงๆนะผมไม่ค่อยศึกษาข้อมูลสำหรับปานเพลิงเท่าไหร่ที่ผมดูก็แค่มีปานวาลีกับปานอัศนีนะครับผมดูแค่นี้จริงๆดูในเรื่องกูก็ดูแค่นี้แหละปานเพลิงนี่ไม่ค่อยออกมาก็จะรู้ได้ยังไงวะ อันนี้เป็นหน้ากากของชิโนบุไม่ใช่ชิโนบุเป็นอาจารย์ของทันจิโร่นะฮะ โอ้อันนี้ปานเพลิงอีกแล้วปานเพลิงปานเพลิงอีกแล้ว skill ปานเพลิงอีกแล้วครับผมรอโหลดแป๊บ ไหนดูดิ ปึ๊บปึ๊บ อ๋อมีเหมือนการเล็งนะมันมีทิศทางการเล็งด้วยเนี่ยมันจะมีสีแดงแดงนี่เหมือน Roblox เอ้ยไม่ใช่ Demon Block Slayer ฮะมันเป็นการเล็งนะปึ๊บปล่อยไปทางไหนนะทิศทางนี้อันนี้จะเป็น skill ระยะไกลอยู่นะฮะอุ้ยเนาะ อันนี้จะเป็นอะไรอีกเนี่ย เอ๊บอ๋อเป็น skill เดิมปะ ไกลปะเออไกลอยู่นะครับทุกคนประมาณไกลอยู่แหละ นะจ๊ะ โอ้อันนี้เป็นโอเคผมถึงเอเววันแล้ว ผมก็ประมาณสำหรับแค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมมา spoil ต่อในคลิปหน้านะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูแบบของตัวเองเข้ามาดูแบบด้วยตัวเองนะฮะผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ game ลิงก์ดิส game เอาไว้นะครับผมโอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะเดี๋ยวผมมา spoil ในคลิปหน้านะผมเพราะว่ามันเยอะจริงๆครับผม เดี๋ยวมันจะเกินเวลานี่จะถึง20นาทีแล้วเนี่ยทุกคนผมต้องตัดอีกนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับผมก็ ขอละกด Subscribe นะฮะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมมันจะไปถึง300 Subscribe ด้วยกันนะจ๊ะโอเคครับวันนี้เราไปก่อนละบ๊ายบายจ้า กูต้องไปเรียนออนไลน์ต่อชิบหายเอ้ย